งัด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 
จากพี่อะไรเนาะหยอดตะกร้า200คะแนนนี่ พี่ทัพทีมหยอด
กดปุ่มแดง
โอ้ยอาการเดียวกันก็น้องดาวเลย มาแล้วพ่อกับลูกนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะพ่อกับลูกมาแล้ว
โอ้เต้นท่าเดียวกันเลย ว้ายไปดูใต้ท้องเขาละพุ่น โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ไปอยู่ใต้ท้องแล้ว
จากพี่อรวีให้พ่อบุญธรรม200คะแนน ไม่ยอมกันเลยค่ะพ่อกับลูก พี่เดือนหยอดตะกร้า100คะแนนค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ว้ายคือยับมาโอ้ กระแตตก
ห้องน้ำ มันได้ครบแล้วนะคะ คุณพี่ อรวีแต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มเติมเป็น5
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพลงยังเป็นตาเต้นดีแต่ พ่อลูกเฟชเชอริงกันนะคะ
ป้าน้องดาวไปสู่ตายขึ้นกันแล้ววะ
เฮ้ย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 
ตะกร้าส่งตัวมากเลยนะ
โอ้ ยยังยับมายับมาทางนี้แท้
ถือตะกร้าคนละใบค่ะน่ารักมากเลย
โอ้ยโอ้ยกระตา
จากพี่เดือนหยอดอีก100คะแนนค่ะ
ตะกาตะกา โอ้ยถิ่มแล้ว
ตีไว้ขั้นต่ำนะคะ3,000คะแนนค่ะพี่อรดี
พอแล้วพ่อเสพอแล้วพ่อเสกเหนื่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับมาเลย ครับ เอามาเนี่ยมาเนี่ยเก็บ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 มาเก็บมา เก็บมาเนี่ย พ่อเหนื่อยแล้วพ่อหนุ่มเสกเหนื่อยแล้วครับ
พ่อเหนื่อยแล้วค่ะพ่อเหนื่อยแล้ว
พักผ่อนได้
หลังจากที่น้องดาวกับพ่อนะครับ ผมมาโชว์สเต็ปนะครับ ผมทั้งคู่นะครับ ผม ตอนนี้เด็กๆก็
หนูจะร้องเพลงอะไรคะ
ยังเหลือครบหมดทุกเชือกนะครับ ผม สาวปี สาวปี นะครับ ตอนนี้ พ่อน้องเจก็ยังไม่กลับนะครับ ผม
เอาเพลงอะไรคะ
ดูอ้วนดูอ้วนดูอ้วนครับผม เดี๋ยวครับ อ้วนอ้วน อ้วนไม่ธรรมดานะครับ
หนูถนัดเพลงไหนร้องเลยลูก
ไหนร้องได้หนูก็ร้องเพลง
อยากอาย
เย้
สู้ๆลูกสู้ๆมองกล้องลูก
เดี๋ยวยายจะเปิดเพลงหนึ่งสองสามปล่อยเพลง
จากคุณพี่อย่างหนึ่ง ช่วยอ้อย200คะแนนจากคุณพี่นันพัฒน์ ลบเหลือ12
เอาลุยเลยลูก
สาปีสาปี
เพลงอะไรคะ
สาปีสาปีสาปี
เพลงอะไรกันที่เพลงอะไร ที่หนูจะร้อง
ฝากเวลาค่ะ
โอ้ฝากเวลาเอ้า เพลงนี้ต้องมอบให้เจ๊หมุนจะลาไปตากข้าวมื้ออื่นค่ะ ฝากเวลานะคะ
ลูกสาว ของพายทองเงินนะครับผม
น้องคิงออม เป็นลูกใครคะ
ลูกชาย
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่อ เดือนเพ็ญค่ะ
อะไรนะ
แม่ชื่อแม่เดือนค่ะ
แม่ชื่อแม่
แม่เดือน
เดือน
แม่เดือน
ช้างชื่ออะไรคะ
โคโซกับหูหนวกค่ะ
แม่เดือนเพลงค่ะขอเพลงเมื่อไหร่จะพอหน่อยจะนี่
ช้างชื่ออะไรลูก
แม่เดือนเพ็ญเขียนงาม
อ๋อค่ะแม่เดือนเพ็ญเต็มยศเลย
ช้างชื่อพายทองเงินค่ะ
พายทองเงินหนูอายุกี่ปีลูก
อายุ7 ขวบค่ะ
เอาอายุ7 ปี วันนี้เราจะมาร้องเพลงฝากใบลาเพื่อฝากให้เจ๊หมุนนะคะ
โอ้ทางโน้นพี่ฟ้าครับพี่ฟ้าชอบหนุ่มๆแล้วครับผม ชอบสิริมงคลแล้วพี่ฟ้า
ปล่อยเพลง
ยาม6 โมงเช้า บอกว่าเฮาเลิกกันซะเนาะ ดีท่าอยู่กับน้ำตาของจนอีพ่อถามว่าเป็นหยังเช็ดน้ำตาพัดแล้วบอกพอคน
คนลูก
เข้าตา กำลังแชทถามว่า
โอ้ยเฮ้ยเดขาไปแล้วเดขาไปแล้วหุ่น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 ตาลังเป็น โอ้ย
เฮ็ดจังสันน้องบ่เข้าใจ
หุ่นหุ่น
เบสเข้าไป
โอ้ย
ถูกฉลองความรักกัน น้องเสียใจ บ่มีแห้งไปหอด
ครับบรรยากาศที่
เรียนจึงเขียนใบ ลาพร้อมน้ำตาที่มันลินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจอยู่ดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนะ
โอ้ยขนลุกแมนพี่กุ้งขนลุก
แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบอกเวทนี้จากกันเป็นหยังอายคือเฮ็ดจังสันน้องบ่เข้าใจ
นู่นนู่นดูครับ สาวฟ้าชอบหนุ่มแล้ว สาวฟ้านี่ เออเออเออ
สมัครเฟซเพื่อเข้าไปส่องอายผู้ฉลองความรักครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแฮงไปฮอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันลินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้น หนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ หากอาการทางใจหนูดีขึ้น หนูสิบืนไปโรงเรียนเด้อค่ะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ
เย
โอ้สวดปรบ้มือนะครับผมโอ
อันไอ้ที่คนไรอันนักร้องโรงเรียนอนุบาลช่างโขงออกมาเลยเด้ออันออกไปแล้วนี่เพิ่นแจ้งมา
้เสียงเพราะมากเลยครับผม
มีแต่คนตะเคิงมาสั่นก็ได้เรื่องว่าสั่น
นักร้อง
เพิ่นไล่ออกแล้วค่ะ
ลูกของพ่อเรนนะครับผมโอ้เสียงดีมากครับผม อ๋อเด็กน้อย ยืนนิ่งในประกันฟังเพลงครับผม
โอ้ยเก่งมากลูกใครจะให้คะแนนน้องก็ได้เลยนะคะ
อุ้ยอุ้ยฟังเพลงไปเพลงมาหาวนอนแล้วง่วงนอนเพลงเพราะเด้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel ด้วยนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมครับคลิปวิดีโอนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้ยนักเรียนอนุบาลต่างคงคือจะประกาศลองหรอกค่ะ นักร้องตัวจริงค่ะ
อุ้ยหาวนอนนะ